ล่าสุดอัจฉริยะมั่นใจหลักฐานใหม่สืบจากศพชมพู่ รู้แล้วใครฆ่าท้าแม่ชมพู่ดีเบตซัดพูดกลับไปมา จากรายการโหนกระแสวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม คุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยในฐานะผู้ดำเนินรายการ ได้เปิดใจสัมภาษณ์คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมและรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชมสวกรณีน้องชมพู่กับการเสียชีวิตที่ยังเป็นปริศนาซึ่งล่าสุดคุณอัจฉริยะได้ออกมาเผยหลักฐานใหม่ โดยคุณหนุ่มกรรชัยได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมออกมาเปิดหลักฐานใหม่คุณอัจฉริยะได้ตอบว่าเรามองจากเกือบเจ็ดสิบวันทุกคนพูดต่างๆนานาเอาประเด็นแรกน้องขึ้นไปเองได้ไหมผมอยากให้ตัดประเด็นนี้ทิ้งน้องชมพู่สามขวบถ้าเดินขึ้นไปแล้วไม่ได้ทานข้าวน้องสูงเก้าสิบห้าเซนถ้าน้องหิวข้าวเป็นลมน้องต้องนอนหมดสติจะนอนคว่ำนอนตะแคงนอนหงายก็แล้วแต่แล้วเสียชีวิตเลือดต้องตกหน้าแผ่นหลังแผ่นข้างนี่คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองน้องสูง แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้า เซนเวลาเดินไปหญ้าต้องบาดด้านไหนถ้าใส่เสื้อกล้าม กางเกงขาสั้นอย่างที่แม่บอกต้องบาดด้านหน้าคือใต้หัวเข่าลงมากับแขนตามบริเวณใบหน้าส่วนกิ่งไม้เป็นไปไม่ได้เพราะกิ่งไม้มันสูงตรงนี้ให้ตัดทิ้งไปเลยเพราะด้านหน้าหมอนิติเวชบอกแล้วไม่มีบาดแผลแล้วถ้าเป็นบาดแผลโดนหญ้าบาดแผลต้องเปิดเลือดต้องไหลซิบก็ตัดประเด็นนี้ไป ประเด็นที่สามน้องจะเอารองเท้าไปวางเอารถของเล่นไปวางถอดกางเกงหรือปีนเขาไปเสียชีวิตข้างบนนอนหงายตามภาพ ขางอมาก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วจะถอดเสื้อผ้าทำไมเอาของเล่นไปวางทำไมอันนี้ตัดทิ้งเลยประเด็นน้องขึ้นไปเสียชีวิตเองผมยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้ตัดทิ้งได้เลย ประเด็นต่อมาเราดูเรื่องบาดแผลมุมมองของเรามีแพทย์ของเราเป็นการนำเสนอไม่ได้ขัดแย้งกับความคิดเห็นของนิติเวชนะแต่เป็นอีกมิติหนึ่งที่หมอคนแรกเห็นศพคนแรกผลของคุณหมอคนแรกที่เห็นศพคนแรกเอามาให้แพทย์ของผมวิเคราะห์และนำภาพมาดูวิเคราะห์จากบาดแผลคุณหมอคนแรกเขียนผลรายงานชันสูตรศพเบื้องต้นดีมากท่านบอกมีรอยถลอก ถ้าเราดูจากบาดแผลเป็นภาพรอยเส้นยาวเราสันนิษฐานว่าเป็นก้านมะยมเพราะผมไม่เคยไปสถานที่ไม่เคยคุยกับพนักงานสอบสวนผมก็สืบจากศพน้องชมพู่เราเห็นเลยว่าที่ก้นที่ขาถูกตีอยู่ด้านหลังด้านหลังก็ถูกตีเป็นริ้วยาวสีเข้มแบบเดียวกันตรงนี้เป็นแผลปริเวลาเสียชีวิตคุณหมอก็รู้อยู่แล้วว่าเด็กเลือดจะตกนิ่งอยู่สี่ชั่วโมงหลังเสียชีวิตคุณหมอท่านนี้บอกว่าเลือดตกปลายขา เราสันนิษฐานว่าเด็กคนนี้ถูกถอดเสื้อผ้าแล้วถูกผู้ใหญ่จับแขนตีไม่ยั้งเพราะจะเห็นว่าทั้งแผ่นหลังก้นเป็นเส้นริ้วๆที่ผู้สื่อข่าวไปจำลองเรื่องก้านมะยมบาดแผลลักษณะคล้ายกัน สิ่งที่พูดมาทั้งหมดทดลองมาแล้วหรือคุณอัจฉริยะตอบว่าทดลองมาแล้วเราสืบจากศพ จากร่องรอยบาดแผลและสืบจากผลจากคุณหมอที่ชันสูตรเบื้องต้นนิติเวชพิสูจน์ไปสามสถาบันสองที่ลงความเห็นที่ทางเดียวกันแต่ไม่เคยพูดเรื่องการเฆี่ยนการออกมาแบบนี้จะเป็นการชี้นำหรือเปล่าคุณอัจฉริยะตอบว่าไม่ไม่อย่างที่บอกเป็นมุมของเราผมไม่ได้ขัดแย้งกับนิติเวชผลนิติเวชก็บอกว่ามีรอยถลอกแล้วก้านมะยมมันไม่ใช่ไม้เส้นเรียบก็เป็นขรุขระเกิดเป็นรอยถลอกได้ หมอบอกว่า รอยหญ้าบาดพี่มองว่าเด็กเดินไปข้างหน้าไม่ได้เดินถอยหลังฉะนั้นหญ้าต้องบาดด้านหน้าด้านหลังมีรอยแผลไม่ได้คุณอัจฉริยะตอบว่าเป็นไปไม่ได้ก้นมายังไงหลังขายังไงมันเกิดจากด้านหลังทั้งหมดแสดงว่าต้องมีคนจับเด็กถอดเสื้อผ้าตีพอตีไม่ยั้งเด็กก็เกิดเหมือนที่คุณหมอบอกว่าหัวใจสลายมันคล้ายๆกันคือเกิดจากความกลัว เด็กเวลาเสียชีวิตจะตาค้างตาไม่หลับมือเกร็งสองข้างกำอยู่เลยไม่แบแม้แต่ตอนเจอศพน้องก็ยังกำมืออยู่เกิดจากความกลัวสุดขีดช็อก หลังเสียชีวิตผมเชื่อว่าเขามีอยู่สองทางถ้าไม่อุ้มช้อนขาห้อยสองข้างเลือดเลยตกปลายขาเวลาเอาไปอำพรางบนเขาก็ใช้เวลาสามชั่วโมงทำให้เลือดตกปลายขาเหมือนที่คุณหมอคนแรกวินิจฉัยแล้วอีกวิธีคือถ้าพาดบ่าก็ต้องมีเลือดที่มือที่แขนแต่คุณหมอบอกว่าที่ขาไม่มีที่มือที่แขนผมก็เลยคิดว่าใช้วิธีอุ้มเลยเกิดเป็นแรงโน้มถ่วงเดินขึ้นไปเองตัดทิ้งล่วงละเมิดตัดทิ้งทีนี้ก็มีคนพาขึ้นไปทำร้ายและมีคนทำร้ายน้องบาดเจ็บสาหัส อาจารย์มองยังไง รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชมสวได้กล่าวว่าถ้าประเด็นบาดแผลตามข้อเท็จจริงเวลานิติเวชเขียนเรื่องบาดแผลเราจะเห็นว่าบาดแผลฉีกขาดถลอกจะบอกเรื่องขนาดไม่ได้บอกเรื่องอาวุธแม้แต่ถูกแทงก็จะบอกขนาดว่ากว้างเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่พอขึ้นศาลศาลท่านก็ให้พนักงานสอบสวนเอาวัตถุพยานมาให้ดูและถามว่าสอดคล้องกับบาดแผลหรือไม่ถ้าไม่สอดคล้องก็ไม่ใช่กรณีนี้คุณอัจฉริยะบอกว่าเป็นก้านมะยมได้หรือไม่ก็เป็นคำถามที่ดีนะเราต้องมาเปรียบเทียบดูว่าก้านมะยมเป็นไปได้หรือไม่แต่โดยปกติที่เขียนผมเข้าใจว่าไม่มีหมอคนไหนบอกว่าเป็นหญ้าคาเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นข้อสังเกตว่าตรงนั้นมีหญ้าอาจจะสงสัยว่าโดนหญ้าหรือไม่ ท้ายที่สุดต้องให้ผู้เชี่ยวชาญดูว่าถ้าคุณอัจฉริยะคิดว่าเป็นก้านมะยมก็เป็นไปได้ไหมซึ่งตอนนี้ไม่มีใครปฏิเสธเรื่องบาดแผลคุณหมอก็เขียนชัดเจนอยู่แล้วว่าเขียนเป็นรอยถลอกรอยเส้นก็ว่ากันไปขณะเดียวกันศพเริ่มเน่าตอนไปเจอการรบกวนเรื่องบาดแผลการตรวจดูกรณีบาดแผลฟกช้ำที่อยู่บริเวณหลังบางทีตอบยากจริงๆถ้าเป็นบาดแผลฉีกขาดถลอกง่ายกว่า ถ้าเป็นก้านมะยมตีไปที่หลังจะพิสูจน์ทราบได้ไหมว่าร่องรอยนี้เกิดจากรอยที่ตีแล้วกดทับลงไปหรือเป็นร่องรอยของการขูดหรือไม่ นายแพทย์วิรศักดิ์ได้กล่าวว่า ได้อยู่แล้วโดยหลักการมีวิธีการตรวจอยู่แล้วกรณีการตีลักษณะเป็นของแข็งเป็นท่อนเวลาตีลงไปตรงตำแหน่งถูกตีจะกดลง แต่ก็ขึ้นอยู่กับขนาดอาวุธที่ใช้อย่างกรณีไม้เส้นลึก มองเป็นริ้วๆแดงๆอย่างเดียวแต่ถ้าจะให้ละเอียดต้องใช้แว่นขยายกรณีการตีแล้วผิวหนังไม่เน่ามันพิสูจน์ทราบไม่ยากโดยเฉพาะคนที่มีชีวิตมันดูได้ง่ายแต่พอเป็นศพศพเริ่มเน่าดูค่อนข้างยาก เป็นไปได้ไหมเรื่องไม้มะยมนายแพทย์วิรศักดิ์กล่าวว่าอันนี้ดูยากเพราะตัวศพเริ่มเน่าแต่เห็นเป็นริ้วแน่นอนเป็นเส้นคุณอัจฉริยะตอบว่าเวลาเสียชีวิตเลือดมาข้างที่รอยตีก็ให้เห็นเป็นเส้นแต่ถ้าดูจากด้านหลังจนขาล่างมันจะเห็นเป็นเส้นสีเข้มเหมือนกันแต่ถ้าแผลเก่าสีจะจางนายแพทย์วีรศักดิ์กล่าวว่าจริงๆตอนนี้บอกยากเพราะศพเน่าจะบอกว่าถ้าเชื่อมโยงเรื่องนี้หมอที่เห็นครั้งแรกพูดคุยตรงนั้นน่าจะได้คำตอบดี เพราะคนที่เห็นด้วยสายตาตัวเองและพิสูจน์น่าจะตอบได้ ส่วนอาการหัวใจสลายในทางการแพทย์ เป็นอาการในสาขาด้านจิตเวชที่มองว่ามีอาการกลัวอะไรต่างๆ แต่ไม่ใช่ทำให้เสียชีวิต เมื่อวานที่ฟังคุณอัจฉริยะพูดว่ากลัวสุดขีด ถ้าจะโยงถึงเรื่องนั้นก็มีอันนึงคือโรคหัวใจสลาย แต่ถ้าเอาตามอุบัติการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เกิดกับหญิงอายุมากกว่า หกสิบ ปี เด็กนี่ไม่ค่อยเจอ แต่ก็ไม่ได้ตัดประเด็นนะครับ เพียงแต่บอกว่าถ้าตามข้อมูลที่เคยมีมา ก็จะมีลักษณะแบบนี้ ขณะเดียวกันประเด็นเรื่องเลือดลงสู่เบื้องต่ำพวกนี้เวลาตก พอเริ่มเสียชีวิตมันจะเริ่มตกทันที แต่จะเริ่มเห็นเมื่อผ่านไปครึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมง แต่ถ้าเลยหกชั่วโมงไปแล้ว จะไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าศพนอนหงาย ตรงไหนที่ต่ำ และเป็นจุดกดทับ มันจะเป็นวงขาวไม่ถูกกดทับ ก็จะไม่เห็น สะบักก็ไม่เห็น จะไปเห็นที่หลัง แต่ถ้าถูกทิ้งไว้ เกินหกชั่วโมงเราไปพลิกตัวศพให้คว่ำหน้าแทน เลือดที่อยู่ที่หลังจะไม่ย้อนกลับ จะเห็นอยู่ว่าอยู่ที่หลัง ฉะนั้นการที่จะอยู่ในตำแหน่งนั้นโดยไม่เปลี่ยนแปลงเลย มันบอกให้ทราบว่าน่าจะอยู่กับที่ จุดนี้เป็นเวลาเกินหกชั่วโมงแล้ว ส่วนเรื่องท่าทางถามว่ามีไหม ผมไม่ยุ่งเรื่องใบชันสูตรของแพทย์นะ แต่กำลังพูดถึงเรื่องทั่วไป อย่างกรณีคนแขวนคอ ถ้าแขวนคอคือยืน เวลาเสียชีวิตเกินหกชั่วโมงเลือดก็อยู่ที่ขาต่อให้เอาศพลงมานอนราบกับพื้นก็เห็นเลือดอยู่ที่ขาอยู่ดี แต่กรณีนี้ผมไม่สามารถพูดถึงได้ว่าทำไม บอกว่าเห็นแค่ขา การบันทึกต้องถามแพทย์ที่เป็นคนบันทึก คุณอัจฉริยะตอบว่าเนื่องจากยังไม่มีใครไปสอบปากคำหมอท่านแรกที่ไปจุดที่เจอศพคนแรก ซึ่งถ้าได้สอบหมอท่านแรกก็จะไขปริศนาได้ว่าที่คุณลงว่า สิบแปด ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย เนื่องจากหนอนขึ้น จะย้อนกลับไปได้ว่าไทม์ไลน์เวลากี่วัน ทำไมคุณหมอบอกว่าเลือดตกปลายขาสองข้าง สามบาดแผลที่เห็นว่าเป็นเส้นๆเป็นเพราะอะไร คือหมอคนแรก ผมถือว่าเป็นคนไขปริศนาคดีนี้ ซึ่งไม่เคยถูกสอบปากคำ กรณีนี้อาจารย์ฟันธงได้ไหมมองว่าเป็นรอยตีไหม นายแพทย์วีรศักดิ์กล่าวว่าเหมือนที่เรียนว่าแค่รูปและบางส่วน ผมไม่สามารถฟันธงได้ แต่ถ้าถามความคิดส่วนตัว ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ แต่ผมให้น้ำหนักน้อย น้ำหนักมันอยู่ที่หลักฐานที่เราเห็น เพราะตอนนี้เรายังไม่เห็นตัวศพจริง ไม่เห็นรูปเต็มจะไปฟันธงยาก แต่ถ้าถามผม ผมก็ให้น้ำหนักน้อย ผมมองว่าเป็นร่องรอยที่ลักษณะถ้าเกิดตีด้วยก้านมะยม แล้วถ้าเกิดตีแบบที่เราเห็นว่าไปทดลองตี แล้วไม่เป็นไปในลักษณะเลือดออก ถ้าตีจนเลือดออกเป็นรอยถลอก จะเห็นเป็นร่องรอยที่สอดคล้องกับคำว่าบาดแผลถลอก แต่ถ้าตีแล้วเป็นเส้นแดง อาจมียังก็ได้ ซึ่งหลังตายจะเห็นไม่ค่อยชัด ในมุมพี่อัจมีสงสัยในใจไหม คุณอัจฉริยะกล่าวว่าเราสงสัยอยู่ไม่กี่คน เราพอจะรู้คร่าวๆแล้วว่าเป็นใคร เราพอรู้คร่าวๆ หลังเราเปิดประเด็นอย่าลืมว่าทุกคนออกรายการทีวี แล้วให้สัมภาษณ์สื่อรายวัน เราก็เก็บข้อมูลทุกคนที่เกี่ยวข้อง ก็มีตัวละครอยู่ไม่กี่คน แต่ที่แปลกใจ สองผัวเมีย ก่อนขึ้นไปบนเขากับชาวบ้าน ตอนทุ่มหนึ่งถึงเที่ยงคืน แล้วแอบขึ้นเขาไปตอนตีสาม แล้วลงมาตอนเช้า แล้วหลังจากนั้นก็ไม่กล้าขึ้นไปอีกเลย นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง หมายถึงพ่อแม่เขาเหรอ คุณอัจฉริยะตอบว่า ผมไม่รู้ เอาเป็นสองคนผัวเมียก่อน ส่วนอีกคนรู้ก่อนล่วงหน้าว่าเด็กหาย โดยไม่มีใครรู้ว่าเด็กหาย คนนี้รู้ก่อน พอหลังจากน้องเสียชีวิตไปสามวัน มีนักข่าวมาจำลองเขาพูดมา ทำไม แบกเป้ขึ้นไปเยอะแยะ เขาพูดมาคำนึงว่าต้องเบากว่าน้องชมพู่ พูดถึงลุงพลเหรอ คุณอัจฉริยะตอบว่า ผมก็พูดให้ฟังว่าเขามีการสัมภาษณ์นักข่าวว่าเบากว่าน้องชมพู่ ถามว่าคำพูดแบบนี้ พูดทำไม ทีนี้มาดูประเด็นอีก มีการขัดแย้งไหม มีการขัดแย้งกัน มีสารเสพติดไหม มี ผมไปเช็คมาเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลแบบที่พูดแน่นอน และหนูก็ไม่มีการตาย หนูอยู่ปกติเหมือนเดิม รูปที่ลงเอามาจากไหน คุณอัจฉริยะตอบว่าเราไม่ได้เอามาจากตำรวจ รูปแบบนี้กู้ภัยก็มีผลชันสูตรเบื้องต้น นักข่าวก็หาได้ ทำไมช่องอื่นยังเอาผลนิติเวชมาลง นี่แค่เบื้องต้นนะ ภาพพ่อแม่ก็เป็นภาพที่กู้ภัยก็ถ่ายได้ ชาวบ้านที่ขึ้นไปก็ถ่ายได้ เพราะเขาเจอศพตอนทุ่มหนึ่ง พิสูจน์หลักฐานกับตำรวจขึ้นไปตอนห้าทุ่มกว่า หลังทุ่มกว่า ถึงสี่ทุ่มกว่า ชาวบ้านขึ้นไป ทุกคนมีมือถือทุกคน ก็ถ่ายได้หมด มีประเด็นหนึ่งไปพบเสื้อสีส้มซุกอยู่ในกอไผ่ ก่อนหน้านี้มีการตั้งประเด็นว่าวันที่เกิดเหตุ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม น้องหายไป และมีคนเห็นว่า คนใส่เสื้อสีส้มด้อมๆมองๆอยู่แถวนั้น คิดว่าคนเสื้อส้มพาน้องไปหรือเปล่า ล่าสุดเจอที่นี่ แม่น้องไปดูแล้วบอกว่าเป็นไปไม่ได้ ที่คนจะเอามาซุกไว้ ต้องมาซุกนานแล้ว เพราะมีปลวกขึ้นด้วย พี่พอจะรู้ไหมเรื่องเสื้อส้ม คุณอัจฉริยะตอบว่าไม่ให้ราคาเลย มันไม่เกี่ยวกัน ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ว่าเขานะ คนเมื่อกี้หมายถึงแม่ เวลาเราเปิดประเด็นเรื่องถูกตีก้น เขาบอกว่าไม่เชื่อหรอก เขาเชื่อนิติเวช พอหมอนิติเวชบอกว่าเด็กเดินขึ้นไปได้ เขาบอกไม่เชื่อนิติเวช คุณไม่อยู่กับร่องกับรอย เวลาคุณพูด คุณพูดก็กลับไปกลับมา วันนี้สิ่งที่เราเชื่ออยู่อย่าง ผมเชื่อว่าตำรวจระดมคนมีฝีมือทางนั้นไป ทีมนี้จะคลี่คลายคดีได้อีกไม่นาน นิติเวชไม่พบร่องรอยการทำร้ายร่างกาย ถูกข่มขืนก็ไม่มี แม้กระทั่ง เอามืออุดปากอุดจมูก แล้วน้องดิ้นสลบไป เขาบอกเลือดต้องพุ่งมาที่ตา เจอไหม คุณอัจฉริยะตอบว่าไม่มีทางเลยเป็นไปไม่ได้ แต่เรื่องการช็อกมีโอกาสสูง เพราะแม่พูดเองนะว่า เด็กกลัวความสูง ขึ้นบันไดก็ไม่กล้าขึ้น กลัวความสูงเด็กคนนี้น้ำหนักเบา เราไม่รู้ว่ามีโรคประจำตัวไหม ซึ่งบางทีเด็กคนนี้อาจจะกลัวสัตว์ หรืออะไรก็ได้ที่กลัวสุดขีด เพราะสภาพตาเบิกค้างมือเกร็ง ถ้าเป็นเด็กธรรมดาเสียชีวิต ยังไงก็ไม่มีการเกร็ง นี่ตายแล้วยังกำมืออยู่เลย กรณีที่คนตายหิวตายอดน้ำฮีทสโตรกตาย ตาจะค้างไหม นายแพทย์วิรศักดิ์กล่าวว่า ตรงนี้อาจจะไม่ได้เป็นข้อมูลที่เราเอามาสรุปได้ทันที แต่ถามว่าเป็นอย่างนั้นได้ไหมก็ว่ากันไป ขอตั้งข้อสังเกตเรื่องตา เราไม่แน่ใจเรื่องความร้อนกับแสงแดดที่ส่องเข้ามา จะเห็นว่าศพหน้าแห้งมาก เวลาแห้งเหมือนเนื้อเยื่อเราน้ำระเหยออกมา พอระเหยก็มีการดึงรั้งตาที่หลับอยู่จะปริ่มๆ อาจจะเบิกขึ้นได้ เพราะหนังตาอาจจะมีการขดตัวของกล้ามเนื้อที่สูญเสียน้ำ แต่โดยส่วนตัวผม ถ้าพูดเรื่องการเกร็งแบบนี้ ยังเป็นลักษณะที่เอามาสรุปก่อนตายค่อนข้างยาก เพราะทุกกรณีการเสียชีวิต มันชี้วัดไม่ได้ มันค่อนข้างจะยาก มุม ดี เอ็น เอ ที่ไม่เจอของใครเลย คุณอัจฉริยะตอบว่า มันยังตอบไม่ได้เพราะยังตรวจไม่หมด อย่างน้อยยังมีเรื่องสายสิญจน์ขาด กางเกงถ้าอุ้มไปต้องมีเหงื่อที่แขนคนร้าย อาจจะติดกางเกง เขากำลังใช้น้ำยาในการตรวจอยู่ แล้วก็รองเท้า เสียดายอย่างเดียวที่เราไม่ได้ทำ คือหา ดี เอ็น เอ ตามร่างกายว่ามีรอยมือใครหรือไม่ มันเน่าเลยตรวจไม่ได้ ถ้าตรวจได้ป่านนี้จบไปแล้ว อีกมุมหนึ่ง ถ้าหลับตาคิด เด็กร้องไห้ คนร้ายเอาเสื้อเด็กอุดปากอุดจมูกแล้วสลบไป คนร้ายพาไปข้างบนตรวจหาได้ไหม นายแพทย์วิรศักดิ์ได้กล่าวว่า เวลาปิดปากปิดจมูกมีแรงดันอะไรก็ตาม เขาเรียกจุดเล็กๆแดงๆ จุดอุดตันจากแรงดัน ต้องเรียนว่าไม่ใช่ทุกรายจะเจอ แต่โดยส่วนใหญ่จะเจอ พอเราบอกว่าไม่เจอแล้วไม่ใช่ ก็บอกไม่ได้ แล้วต้องมาดูว่ากรณีปิดปากเด็กจะดิ้นให้หลุดจากภาวะหายใจไม่ออก เขาต้องทำอย่างไร เขาต้องสลัดตัว ขณะที่ขยับตัว เนื้อเยื่อกับฟันอาจจะมีการเสียดสีกัน จะมีรอยถลอกให้เห็นลักษณะแบบนี้ก็จะบอกได้ว่าเป็นร่องรอยการปิดปากหรือไม่ ถามว่ากรณีแบบนี้เจอได้ทุกรายไหม ส่วนใหญ่ก็เจอ แต่บางส่วนก็ไม่เจอ มันก็ไม่ได้ฟันธงทุกรายว่าเจอแล้วตอบเลยได้ไหม ก็น่าจะเป็นลักษณะที่ต้องไปตามหา ถ้าไม่เจอก็อธิบายยากเลย เอาเสื้ออุดน้อง อุดจมูกยากกว่าเอามืออุดไหม นายแพทย์วีรศักดิ์กล่าวว่าค่าเท่ากัน เพราะสุดท้ายเวลาอุดไม่ว่าจะมือเด็กตัวเล็ก ผู้ใหญ่มือใหญ่ ก็ปิดได้เต็มอยู่แล้ว ขณะเดียวกันสิ่งที่เราตรวจได้ก็อย่างที่เรียน ถ้ามีการขยับ มีบาดแผลและมีอื่นๆที่เป็นวัตถุพยาน โดยรอบเป็นตัวสรุป อันนี้สำคัญ วัวกินเสื้อได้ไหม อัจฉริยะตอบว่าเป็นไปไม่ได้หรอก คิดเกินไป คนร้ายรายนี้ใช้วิธีอำพราง ไม่งั้นไม่วางของเล่น ห่างจากจุดพบศพหรอก ยืนยันว่าเด็กไม่ได้ตายเอง อัจฉริยะตอบว่าไม่ได้ตายเองเป็นไปไม่ได้ เด็กจะตายเองต้องไม่ใช่วิธีแบบนี้ จะมาเอารองเท้าไปวางจุดหนึ่งของเล่นจุดหนึ่งไม่มีทางเลย เอาเป็นว่าขึ้นเขาเองยังไม่ได้เลยไม่มีทาง จะตามไปเรื่อยๆไหม อัจฉริยะตอบว่าก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน เพราะเราเปิดประเด็นให้เขาแล้ว ผมคิดว่าแพทย์คนแรกต้องตอบคำถามว่าอะไรคือตัวเลขสิบแปด อะไรคือเลือดตกปลายขาสองข้าง อะไรคือแผลถลอก ต้องตอบพนักงานสอบสวนอย่าลืมว่าพอตรวจเสร็จปั๊บเขาอาจจะล้างทำความสะอาด เขาอาจไม่รู้ไง เราไม่รู้ว่าเขาทำความสะอาดหรือเปล่า ก็ทำให้หลักฐานหายไปได้ นายแพทย์วีรศักดิ์กล่าวว่าตอนเสียชีวิตบนภู ขนย้ายน้องลงมาค่อนข้างนาน และใช้คนแบกลงมาจากเขาผมว่าก็มีการรบกวนเรื่องตัวศพส่วนหนึ่งอยู่แล้ว กรณีที่มีข่าวว่าเรื่องบาดแผลอะไรอื่นๆ เพิ่มเติมตรงนี้ก็จะมีได้ คิดว่าน้องจะตายฟรีไหม คนร้ายจะลอยนวลไหม อัจฉริยะตอบว่าผมว่าไม่ เพียงแต่ขาดองค์ประกอบอะไรเล็กๆน้อยๆ ตอนนี้มีผู้ใหญ่มาประชุมกัน ผมว่าเขาวางกรอบเดิมใหม่แล้ว ขณะนี้ชุดสืบสวนล้ำหน้าทุกอย่างแล้ว ผมเชื่อมั่นว่าตำรวจเขารู้ว่าจะจี้จุดยังไงไม่ลากยาวแน่นอน เสื้อส้มไม่ให้ค่าหรือเปล่า อัจฉริยะตอบว่าไม่มีราคา ส่วนคนที่สัมภาษณ์ก็กลับไปกลับมา คุณจะพูดยังไงก็ได้ เขาไม่เคยมาออกรายการพี่หนุ่มนะ เอามาออกรายการแล้วให้ดีเบตกันไหมล่ะ หรือไม่ก็เอาไปดีเบตที่บ้านเขา แชร์อีกแม่น้องชมพู่ถ้าไม่รู้เกิดอะไรขึ้น โกหก เตรียมกระเป๋าทำไม เฟซบุ๊กชื่อดังจับผิดคดีน้องชมพู่อย่างต่อเนื่องล่าสุด แนะคนลองคิดถ้าแม่น้องชมพู่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น จะให้สดิ้งโกหกทำไม เตรียมกระเป๋าทำไม ติดกล้องวงจรปิดทำไม สำหรับความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่วัยสามขวบ ที่เสียชีวิตอย่างปริศนาบนเขาภูเหล็กไฟ บริเวณบ้านกกอก จังหวัดมุกดาหารโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่สามารถจับกุมคนร้ายในคดีนี้ได้ ล่าสุดวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ผู้ใช้เฟซบุ๊กจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร ทีมลุงพลน้องชมพู่ต้องไม่ตายฟรี โพสต์ข้อความเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ว่า ลองคิดแบบความเป็นจริงนะครับ ถ้าแม่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรกับน้อง แม่คงไม่ให้น้องสดิ้งโกหกว่านอนหลับ อีกข้อถ้าแม่ไม่รู้อะไรคงไม่เตรียมกระเป๋าฝากขึ้นไป ยังมีอีกข้อครับ ถ้าแม่ไม่รู้แม่จะกลัวว่าจะเกิดอันตรายทั้งครอบครัว และขอตำรวจติดกล้องวงจรปิดรอบบ้านทำไมครับ ลองคิดดูแม่อาจโดนคนมีสี มีอิทธิพลข่มขู่ให้หาแพะมารับแทน ไม่อย่างนั้นแม่ไม่จ้องที่จะสงสัยลุงพลคนเดียว เพื่อจะให้เป็นแพะ เพราะพยาน หรือข้อสงสัยต่างๆ ที่ชาวบ้านพูดกับนักข่าว แม่จะหาข้อโต้แย้งตลอดสรุป ครอบครัวนี้รู้ว่าใครทำ แต่ไม่ยอมบอกความจริง ถ้าไม่รีบเผาศพก็น่าจะจับคนร้ายได้แล้ว สืบตอนนี้ก็หลายข่าวหลายทาง มันเหมือนยิ่งสืบยิ่งไม่มีประโยชน์ เอาจริง เวลามีคนตายโดยไม่ทราบสาเหตุการตายที่แน่ชัด แล้วญาติไม่ยอมจะตามหาคนร้าย มีที่ไหนที่เขาจะรีบเผาศพ ยังไงก็ต้องเก็บรอหาหลักฐานก่อนสิ แต่นี่เผาไปแล้ว จะเอาหลักฐานไหนมา โดยก่อนหน้านี้ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก จักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับความคืบหน้าของน้องชมพู่ไว้อีกว่า สรุปคดีน้องชมพู่ผมว่าจบด้วยการชันสูตรอีกรอบบอกว่าไม่ได้ถูกฆาตกรรม น้องเดินไปเสียชีวิตบนเขาเอง คุณคิดเห็นอย่างไร แต่ผมจะไม่ยอมให้คนเลว มีที่ยืนในสังคมโซเชียลให้ได้ ถึงกฎหมายจะทำอะไรไม่ได้ แต่ผมเชื่อว่าคนเลวคนที่ทำแต่ไม่ได้ฆ่า แต่มีปัญหากับคนมีอิทธิพล เพราะพ่อแม่ก็อยากให้ปิดคดีนี้นานแล้ว มีแต่ลุงพลที่เป็นคนเดินเรื่องหาตำรวจ ผู้บัญชาการตำรวจและนักข่าว ทนายร่างทรง มีแต่ลุงพลที่ดิ้นรนหาเพราะไม่อยากให้หลานตายฟรี แล้วพ่อแม่ชมพู่ไม่เห็นด้วยสักคน ทุกคนรู้ในใจว่าใครคือคนทำ แต่อยากจบเรื่องนี้ลุงพลไม่ยอม เป็นคนที่หานายตำรวจหาอะไรมาช่วย